เจอกันอีกแล้วครับกับคนคลั่งบอลประจำวันที่ สิบเจ็ด ครับสำหรับเมื่อวานไม่เป็นไปตามอย่างที่วิเคราะห์ไว้จริงๆครับต้องขออภัยด้วยจริงๆครับสามคู่ครับที่เสียเต็มครับให้บอลต่อไปเป็นบอลรองมาหมดเลยทุกคู่ครับอีกหนึ่งคู่ที่ให้บอลรองไปก็กินแค่ครึ่งเดียวครับเมื่อวานครับเสียเต็มสามคู่กินครึ่งหนึ่งคู่ต้องขออภัยด้วยจริงๆครับเป็นวันที่แย่ครับเมื่อวานครับไม่คิดว่าบอลรองมันจะทำงานครับเมื่อวานปกติก็ชอบบอลรองครับแต่คิดว่าบอลต่อมันจะมาครับเมื่อวานครับ ผิดพลาดไปหมดเลยครับต้องขออภัยด้วยจริงๆครับเมื่อวานครับทีเด็ดชาวสวนเลยครับตัวผมครับ ลุยกันใหม่ครับ มันต้องเป็นวันที่ดีของเราครับวันนี้ครับผลงานค่อนข้างจะดีครับช่วงก่อนครับโอ้โหเพิ่งมาสะดุดเมื่อวานนะครับสะดุดอย่างแรงเลยครับหัวทิ่มหัวขมำนะครับก่อนที่เราจะเข้าสู่บทวิเคราะห์ของฟุตบอลวันนี้เหมือนเดิมเช่นเคยครับใครที่อยากได้ฟุตบอล วี ไอ พี ครับอย่าลืมนะครับกลุ่มนี้เลยครับใครครับที่อยากได้เครดิตฟรีครับ มาร่วมทายผลบอลครับร่วมทำกิจกรรมด้วยกันครับได้เครดิตฟรีๆครับไปเล่นได้เลยครับได้เครดิตฟรีๆถอนได้เลยครับไม่ต้องมีเงื่อนไขครับตัวผมเองก็ไปแอบทายผลบอลครับหรือว่าไปตามทีเด็ดเขาครับในกลุ่มนะครับต้องบอกว่าจัดให้เต็มทุกทุกรูปแบบเลยครับสำหรับใครที่เป็นคอบอลครับอย่าลืมนะครับโอเคครับเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาครับลุยคู่แรกของวันนี้เลยครับคู่แรกของวันนี้เป็นฟุตบอลดิวิชั่นหนึ่งของฟินแลนด์ครับเตะกันเวลาสี่ทุ่มตรงครับตามเวลาบ้านเราครับอินเตอร์ตูคูเจ้าบ้านเจอกับทีมเยือนครับคูพีเอสอินเตอร์ตูคูเจ้าบ้านอันดับหกของตารางคะแนนตอนนี้ครับสิบสามนัดที่ผ่านมามีสิบแปดคะแนนสำหรับคูพีเอสครับอันดับสองของตารางคะแนนตอนนี้ครับสิบหกนัดที่ผ่านมาพวกเขามีสามสิบเอ็ดคะแนนครับอินเตอร์ตูคูครับนัดที่ผ่านมาพวกเขาเล่นในบ้านแพ้ให้กับ วี พี เอส วาซ่าไปศูนย์ประตูต่อสองสำหรับคูพีเอสครับนัดที่ผ่านมาพวกเขาเล่นในบ้านแพ้ให้กับ วี พี เอส วาซ่าไปเช่นกันครับศูนย์ประตูต่อหนึ่งครับสำหรับคู่นี้เจอกันนัดล่าสุดครับเป็นอินเตอร์ตูคูครับที่บุกไปชนะคูพีเอสได้สองประตูต่อหนึ่งสำหรับราคาวันนี้เปิดมาเป็นฝั่งทีมเยือนครับคูพีเอสต่อที่ราคาปอปาครับต้องบอกว่าผลงานช่วงหลังของเจ้าบ้านครับอินเตอร์ตูกูไม่ค่อย น่าประทับใจเท่าไหร่ครับไม่ชนะใครมาสามนัดติดต่อกันครับในฟุตบอลลีกครับสำหรับฝั่งคูพีเอสก็เช่นกันครับช่วงหลังเริ่มมีสะดุดครับหลังจากที่ช่วงก่อนพวกเขาทำผลงานได้อย่างยอดเยี่ยมครับวันนี้รูปแบบเกมค่อนข้างจะสูสีกันครับ ราคามาแบบนี้ทีมเยือนต่อที่ปอปายังไงก็ต้องขอยืนพื้นอยู่เจ้าบ้านไว้ก่อนครับอินเตอร์ตูกูครับมั่นใจว่าไม่น่าจะแพ้ในบ้านครับคูพีเอสเองก็ไม่ได้ดีอะไรขนาดนั้นที่จะบุกมาเก็บสามคะแนนได้ครับไม่ได้อยู่ช่วงที่ดีของพวกเขาครับสำหรับคูพีเอสสำหรับคู่นี้ครับแย่พอๆกันครับช่วงหลังขออยู่บอลรองครับน่าจะอุ่นใจกว่าครับอยู่เจ้าบ้านน่าจะอุ่นใจกว่าครับสำหรับคู่นี้มั่นใจครับว่าเจ้าบ้านไม่น่าจะแพ้ครับคู่นี้คู่แรกครับรองอินเตอร์ตูคูที่ราคาปอปาครับ เราไปต่อกันคู่ที่สองของวันนี้ครับคู่นี้เป็นฟุตบอลสวีเดนครับเตะกันลีกของสวีเดนครับเตะกันเวลาเที่ยงคืนตรงครับตามเวลาบ้านเราครับเป็นการเจอกันระหว่างเยอร์กาเดนพบกับเมาโมครับ สำหรับเยอร์กาเดนเจ้าบ้านวันนี้ครับอันดับสี่ของตารางคะแนนตอนนี้ครับสิบห้านัดที่ผ่านมาพวกเขามียี่สิบเจ็ดคะแนนครับสำหรับเมาโมครับอันดับสามของตารางคะแนนครับสิบสี่นัดที่ผ่านมาพวกเขามี สามสิบสี่คะแนนครับสำหรับเยอร์กาเดนครับนัดที่ผ่านมาพวกเขาบุกไปชนะ ไอ เอฟ เค วานาโมได้สองประตูต่อหนึ่งสำหรับเมาโมครับนัดที่ผ่านมาพวกเขาเล่นในบ้านแพ้ให้กับมอบี้ไปหนึ่งประตูต่อสองคู่นี้เจอกันนัดล่าสุดครับเสมอกันไปหนึ่งประตูต่อหนึ่งครับราคาวันนี้เปิดมาที่ราคาเสมอเมาโมครับต้องบอกว่า เยอร์การ์เด้นครับตอนนี้ครับเจ้าบ้านครับ โอ้โห กำลังติดลมบนแล้วครับผลงานช่วงหลังแพ้ใครก็ยากครับโอ้โหไม่แพ้ใครมาแปดนัดติดต่อกันแล้วครับ โอ้โหนัดที่แพ้ล่าสุดต้องย้อนไปเมื่อโอ้โหสองเดือนที่ผ่านมาครับฟอร์มกำลังดีครับวันนี้เล่นในบ้านด้วยครับเจอกับเมาโม่ที่ช่วงหลังเริ่มมีเป๋ให้เห็นครับหลังจากที่ช่วงก่อนทำผลงานได้อย่างยอดเยี่ยมครับวันนี้ครับเล่นในบ้านของเยอร์การ์เด้นมาที่ราคาเสมอเมาโม่ยังไงก็ต้องอยู่เจ้าบ้านไว้ก่อนครับมั่นใจครับว่าเยอร์การ์เด้นไม่น่าจะแพ้ในบ้านครับช่วงหลังดูดีเหลือเกินครับเมาโม่ช่วงหลังมี เป๋ให้เห็นครับมีออกทะเลให้เห็นบ้างครับสำหรับคู่นี้มั่นใจครับเยอร์การ์เด้นกำลังอยู่ในช่วงที่ดีครับไม่น่าจะแพ้ในบ้านครับเมาโม่ช่วงหลังมีออกอาการให้เห็นครับสำหรับคู่นี้เยอร์การ์เด้นเล่นในบ้านดีกว่าครับยืนพื้นไปเลยครับที่ราคาเสมอเยอร์การ์เด้นเจ้าบ้านครับ เราไปต่อกันคู่ที่สามมาคู่นี้ยังอยู่ในฟุตบอลสวีเดนครับดิวิชั่นหนึ่งครับเตะกันเวลาเที่ยงคืนตรงครับตามเวลาบ้านเราครับเป็นการเจอกันระหว่างวาลเบิร์กพบกับ ไอ เอ เค โซนาครับสำหรับวาลเบิร์กครับอันดับบ๊วยของตารางคะแนนตอนนี้ครับสิบสี่นัดที่ผ่านมาพวกเขามีแค่แปดคะแนนครับสำหรับ ไอ เอ เค โซนาครับอันดับสิบสี่ของตารางคะแนนตอนนี้ครับสิบสี่นัดที่ผ่านมาพวกเขามีสิบคะแนนครับสำหรับวาลเบิร์กครับนัดที่ผ่านมาพวกเขาบุกไปชนะโกเทนเบิร์กได้สองประตูต่อหนึ่งครับชนะเป็นแล้วครับสำหรับวาลเบิร์กครับสำหรับ ไอ เอ เค โซนาครับนัดที่ผ่านมาพวกเขาเล่นในบ้านแพ้กับฮักเคนไปหนึ่งประตูต่อสองครับคู่นี้เจอกันนัดล่าสุดครับเป็น ไอ เอ เค โซนาครับที่ถล่มวาลเบิร์กมาได้สามประตูต่อศูนย์ราคาวันนี้เปิดมาเป็น ไอ เอ เค โซนาทีมเยือนต่อที่ราคาครึ่งลูกครับ วาลเบิร์กครับหลังจากที่ฟอร์มย่ำแย่มาตลอดครับนัดที่ผ่านมาพวกเขาบุกไปชนะโกเทนเบิร์กได้แล้วครับชนะเป็นแล้วครับในฟุตบอลลีกครับต้องบอกว่าขวัญกำลังใจน่าจะดีพอสมควรครับวันนี้ครับกลับมาเล่นในบ้านครับหลังจากที่ชนะเป็นแล้วครับสำหรับ ไอ เอ เค โซนาต้องบอกว่า นัดที่ผ่านมาแพ้ครับแพ้ในบ้านด้วยครับหลังจากที่ฟอร์มกำลังดีขึ้นมาสะดุดแพ้อีกแล้วครับแพ้ในบ้านด้วยครับวันนี้มาเยือนกับราคา ต่อครึ่งลูกต้องบอกว่าเหนื่อยพอสมควรครับสำหรับ ไอ เอ เค โซนาวันนี้ครับคู่นี้ครับ ฟุตบอลมันต้องบอกว่าค่อนข้างจะสูสีกันครับบอลสูสีกันแบบนี้ขออยู่บอลรองขออยู่เจ้าบ้านไว้ก่อนครับวาลเบิร์กครับกำลังมั่นใจครับหน้าที่ผ่านมาชนะไปแล้วครับคู่นี้ค่อนข้างจะใกล้เคียงกันครับในตารางคะแนนครับผลงานช่วงหลังก็ใกล้เคียงกันครับไม่มีอะไรมากครับอยู่บอลรองน่าจะอุ่นใจกว่าครับสำหรับคู่นี้ยืนพื้นไปเลยครับรองวาลเบิร์กเจ้าบ้านที่ราคาครึ่งลูกครับ เราไปต่อกันคู่ที่สี่ของวันนี้ครับเราข้ามไปที่ฟุตบอลไอซ์แลนด์พรีเมียร์ลีกครับหรือฟุตบอลลีกของไอซ์แลนด์ครับเตะกันเวลาตีสองสิบห้าครับตามเวลาบ้านเราครับเป็นการเจอกันระหว่างเซนจานานกาดาเบ้เจอกับวาลู เลยาวิครับสำหรับเซนจานานกาดาเบ้ครับอันดับเก้าของตารางคะแนนตอนนี้ครับสิบสามนัดที่ผ่านมาพวกเขามีสิบสี่คะแนนครับสำหรับวาลูเลยาวิครับอันดับสองของตารางคะแนนตอนนี้ครับสิบสี่นัดที่ผ่านมาพวกเขามีสามสิบสองคะแนนครับเซนจานานกาดาเบ้ครับนัดที่ผ่านมาพวกเขาถล่มฮาฟนาฟยอดูมาได้ห้าประตูต่อศูนย์สำหรับวาลูเลยาวิครับนัดที่ผ่านมาพวกเขาชนะฟิลเคียมาได้สองประตูต่อหนึ่งสำหรับวาลูเลยาวิครับเจอกับเซนจานานกาดาเบ้ครับที่บ้านของวาลูครับเป็นวาลูครับที่ชนะมาได้ สามสอง ครับสำหรับคู่นี้ราคาเปิดมาที่ทีมเยือนครับวาลูเลยาวิต่อที่ราคาเสมอเปิดมาที่ราคาเสมอเป็นราคาที่วัดใจจริงๆครับสำหรับเซนจานานกาดาเบ้ครับหลังจากที่ไม่ชนะใครมาสามนัดติดต่อกันครับนัดที่ผ่านมาพวกเขาผลงานยอดเยี่ยมมาเปิดบ้านถล่มฮาฟนับยอดูไปถึงห้าประตูต่อศูนย์นะครับต้องบอกว่าขวัญกำลังใจน่าจะมีพอสมควรครับวันนี้เล่นในบ้านของตัวเองที่เจอกับวาลูเลยาวิกที่บอกว่าช่วงหลังผลงานค่อนข้างจะดีครับไม่แพ้ใครในฟุตบอลลีกมาห้านัดติดต่อกันแล้วครับสำหรับฝั่งทีมเยือนครับราคาเสมอแบบนี้ขอเลือกอยู่ทีมที่ฟอร์มกำลังดีครับยังไงก็ต้องเป็นฝั่งทีมเยือนวาลูเลยาวิกครับสำหรับคู่นี้มั่นใจว่าวาลูเลยาวิกน่าจะมีทีเด็ดพอครับที่จะบุกมาเก็บแต้มที่เซนจานานกาดาเบ้ได้ครับเซนจานานกาดาเบ้ถึงนัดที่ผ่านมาจะชนะได้ครับแต่วันนี้มาเจอของแข็งอย่างวาลูเลยาวิกบอกเลยครับว่าผ่านยากครับสำหรับคู่นี้มั่นใจครับที่ทีมเยือนครับไม่น่าจะแพ้ครับอย่างน้อยๆบุกมาเสมอก็ไม่เสียไม่หายอะไรครับเจ้าไปครับสำหรับคู่นี้มั่นใจฝั่งทีมเยือนครับมีทีเด็ดทีขาดพอครับที่จะบุกมาเก็บแต้มได้ครับสำหรับคู่นี้ยืนพื้นไปเลยครับไปที่ราคาเสมอฝั่งทีมเยือนครับวาลูเลยาวิครับโอเคครับสำหรับวันนี้สี่คู่ครับจัดไปเน้นๆครับไม่ต้องพูดมากครับเป็นฟุตบอลลีกต่ำๆทั้งฝั่งยุโรปครับวันนี้ตัวผมให้ไปเลยครับสี่คู่วันนี้ต้องมาให้ได้ครับวันนี้ครับลองดูครับว่าจะเป็นวันที่ดีของเราหรือเปล่าครับหลังจากที่เมื่อวานครับบอลต่อทำพิษกับเราไปครับสำหรับวันนี้ครับคู่แรกครับอินเตอร์ตูคูเจอกับคูพีเอสคู่นี้ให้รองอินเตอร์ตูคูเจ้าบ้านที่ราคาปอปาครับคู่ที่สองครับเยอร์การ์เด้นเจอกับเมาโมคู่นี้ให้ไปที่ราคาเสมอเยอร์การ์เด้นเจ้าบ้านครับคู่ที่สามครับวาลเบิร์กเจอกับ ไอ เค โซนาคู่นี้ให้รองวาลเบิร์กที่ราคาครึ่งลูกครับคู่ที่สี่ครับเซนจานานกาดาเบ้เจอกับวาลูเลยาวิคู่นี้ให้ไปที่ราคาเสมอวาลูเลยาวิครับโอเคครับ ก่อนจากกันวันนี้ครับกำลังใจเล็กๆน้อยๆจากทุกคนครับให้กับตัวผมและทีมงานครับด้วยการกดไลค์กด Subscribe กดติดตามครับกดกระดิ่งครับเพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปวิเคราะห์ฟุตบอลดีๆจากทางเราครับสำหรับวันนี้ค่ำคืนนี้ครับดูบอลเชียร์บอลลุ้นบอลกันให้สนุกครับแล้วกลับมาเจอกันใหม่วันพรุ่งนี้กับคนคลั่งบอล